คุณหนูคะ คุณฟางซุนได้ส่งบทละครให้คุณหนูแล้วนะคะ เขาฝากข้อความไว้ว่า หวังว่าพรุ่งนี้คุณหนูจะได้ไปซ้อมที่โรงละครนะคะ เฮ้ยแม้ว่าโรงละครจะพร้อม แต่ทุกอย่างที่บ้านก็ต้องพร้อมเช่นกัน เฮ้ยดูเหมือนว่าที่บ้านก็ยังคงยุ่งอยู่นิดหน่อยนะ คุณหนูขอบคุณคุณหนูที่ขับไล่พวกบ้าสามคนนั้นออกไป พวกเราต่างซาบซึ้งในน้ำใจของคุณหนูมากเลยล่ะค่ะ ใช่เราทุกคนถูกพวกเขากดขี่และอับอายมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราไม่กล้าแสดงความโกรธหรือพูดออกมาเลยครับ คุณหนูคะคุณหนูไม่ต้องกังวล ไปทำธุระของคุณหนูได้เลย เรื่องของตระกูลไปพวกเราจะจัดการให้หมดเลย ถ้ามีอะไรตัดสินใจไม่ได้ เดี๋ยวเราก็โทรหาคุณหนูอีกทีนะคะ โอเคงั้นปล่อยให้พวกคุณจัดการที่นี่ต่อไปก็แล้วกันนะคะ โรงละคร ดีมากดีมาก มาลงมาพักผ่อนกันได้แล้ว ไม่คิดเลยว่าการซ้อมละครครั้งแรกของคุณหนูจะเก่งมากขนาดนี้ นักแสดงคนอื่นๆก็ฝึกซ้อมอย่างหนักสำหรับละครเรื่องนี้เช่นกัน และฉันก็เชื่อว่าพวกเขาได้ทำได้ดีกว่าฉันแน่นอนค่ะ คุณไปเนี่ยสวยมากแล้วก็ถ่อมตัวมาก ไอดอลเลยล่ะค่ะ เชอะ เชอะ เอาละเอาละไปเตรียมตัวแต่งหน้ากันได้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเสื้อผ้าของสุวรรณรูมาให้ด้วยนะคะ ไม่ ทำไมเสื้อผ้าพวกนี้ถึงอยู่ในสภาพแย่ขนาดนี้ นั่นมันอะไรอะ เสื้อตัวนี้ทั้งเนื้อผ้าและฝีมือเย็บปักถักร้อยล้วนเป็นของชั้นเลิศ ทำไมถึงขาดรุ่ยไปเองแบบนี้ได้ ไม่เห็นได้ชัดว่ามีคนจงใจทำแบบนี้ แล้วเสื้อผ้าอื่นๆล่ะ เหมือนจะเสียหายแค่ตัวเดียวนะคะ แย่แล้วถ้าอาจารย์ฟังรู้เข้าฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆ นี่มันกลิ่นอะไรอ่ะ กลิ่นน้ำหอมเหรอ ถ้ามีผลแล้ว เสื้อผ้าของทีมงานที่แสดงครั้งแรกล้วนเป็นของใหม่ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องปกปิดกลิ่นเหงื่อและ ผ้าชุดนี้มีราคาแพง และดังนั้น กลิ่นหอมนี่ก็เป็นร่องรอยของคนที่มาทำร้ายเสื้อผ้าชิ้นนี้ละสินะ นี่คือกลิ่นน้ำหอมที่คนทำใช้ แล้วก็ทำเสื้อผ้าเสียหาย แล้วจะทำยังไงดีล่ะเตอร์จะตัดใหม่ตอนนี้คงไม่ทันแล้วล่ะ คุณช่วยหาเข็มและด้ายให้หน่อยได้ไหมคะ ส่วนด้ายนั้นก็จะเป็นสีเดียวกับชุดนี้นะคะ เธอจะทำอะไรเหรอ ฉันก็อยากจะซ่อมชุดนี้นะคะ ได้เหรอคะ คุณไปเคยเรียนออกแบบด้วยเหรอ เรียกว่าเชี่ยวชาญเลยล่ะค่ะ ฉันน่ะแค่มีความเชี่ยวชาญและ รู้เกี่ยวกับไอเดียของสุวรรณรู เดี๋ยวจะใส่ไอเดียเพิ่มลงไปในชุดนี้นะคะ ฟังดูเจ๋งมากเลยล่ะค่ะ ฉันขอแนะนำให้เธอ อยู่ห่างจากสิ่งต่างๆ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม คุณเนี่ยเป็นเพียงแค่นักแสดง เพียงแค่ทำงานของเธอ เมื่อชุดนี้ผ่านมือเธอแล้วเธอจะต้องรับผิดชอบเพิ่มเติมแน่ ขอบคุณคุณเปยที่เตือนสตินะคะ แต่เสื้อผ้าก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว จะแย่แค่ไหนก็ไม่แย่ไปกว่านี้อีกแล้วล่ะค่ะ ฉัน ไม่เป็นไร แค่ทำตามที่ฉันบอก หากมีอะไรผิดพลาดฉันจะรับผิดชอบเอง ยังไงก็ตาม ฉันได้ตักเตือนเธอ แค่นี้แล้ว งั้นเธอก็พยายามทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันเลย ฉันละเอียดใจสิ่งที่เธอทำจริงๆ นี่เร็วๆสิ รีบช่วยคุณไปได้แล้ว ชุดนี้เป็นชุดของชูวันรู เธอเป็นหญิงสาวที่มุ่งมั่นและกล้าหาญ และทุ่มเทกับการฝึกฝนวิชายุทธและช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าเราเข้าใจในเนื้อเรื่องของสุวรรณรู เราก็จะทำให้เสื้อผ้าตัวนี้ดูเรียบง่าย และก็เข้ากับตัวละครได้มากขึ้น ที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องมีลวดลายและการตกแต่งที่กระจัดกระจายมากเกินไป แค่ทำให้มันดูเรียบง่าย ไม่ทิ้งอะไรเอาไว้ ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้ดูเลอะเทอะ และลวดลายเยอะมากเกินไป ว้าว ดูสิ ดูสิ ชุดนี้ เหมาะสำหรับบทตัวละครของสุวรรณรู้ไหมคะ จึ้งจึ้งจริงๆ คุณไปน่าทึ่งมาก ไม่เพียงแต่เป็นนักร้องที่ดีเท่านั้น แต่เป็นนักออกแบบเครื่องแต่งกายที่มีพรสวรรค์ด้วยอ่ะ ฉันละอิจฉาจริงๆ นี่คือความแตกต่างระหว่างมนุษย์ใช่ไหมเนี่ย คุณหนูไปนี่น่าทึ่งจริงๆ อ่ะ ก็แก้ไขปัญหาเรื่องเสื้อผ้า ตามเหตุตามผลก็แค่นั้นเองละค่ะ ต้องมีคนเข้ามาในทีมศิลปะ และทำลายเสื้อผ้าโดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก แสดงว่าเธอต้องรู้จักทีมงานของเราเป็นอย่างดี จะเห็นได้ชัดว่าผู้ต้องสงสัยก็อยู่ในหมู่พวกเรานี่แหละค่ะ ฉันคิดถูกไหม คุณคาเนีย เอ๊ะ คุณกำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ย นี่กำลังสงสัยฉันอยู่เหรอ ฉันก็แค่ถามความคิดเห็นของคุณ ทำไมคุณต้องกังวลขนาดนี้ด้วยล่ะ ฉันไม่ได้สงสัยคุณ แล้วก็ไม่ได้แน่ใจด้วยว่าเป็นคุณนะ นี่คุณไป ฉันนับถือคุณมากเลยนะ แล้วก็เรียกคุณว่าอาจารย์ได้เลย คุณคิดจะใส่ร้ายคนอื่นตามใจไม่ได้นะ ฉันจะใส่ร้ายคุณได้ยังไง อันที่จริง ฉันเห็นคุณในแผนกศิลปะ ตอนที่ฉันกำลังแต่งหน้า คุณกำลัง ตัดเสื้อผ้าตัวนี้อยู่โดยใช้กรรไกร ถูกไหมคะ เอ๊ะ พูดอะไรนะ ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นสักหน่อย และฉันก็ไม่ได้ตัดเสื้อผ้าเลยนั่นด้วย อ๋อเหรอ บางทีฉันอาจจะดูผิดไปก็ได้ แล้วคุณคิดอะไรอยู่เหรอ ตอนที่คุณกำลังตัดเสื้อตัวนั้นนะคะ ก็ฉันกำลังคิดว่า เอ๊ะ นี่เธอกำลังหลอกฉัน <laughs> โอเค ฉันไม่คิดว่าคุณดูเป็นคนจิตใจชั่วร้ายที่เต็มไปด้วยแผนการ ยังไงก็ตามปัญหาเรื่องเสื้อผ้าได้รับการแก้ไขแล้ว คุณช่วยบอกฉันตรงๆได้ไหม ว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ และฉันก็จะไม่เอาเรื่องคุณอีกต่อไป มันไม่ใช่เพราะคุณวางยาฉันในรอบชิงชนะเลิศและทำให้ฉันเสียเสียง ไม่งั้น เสียงของฉันจะหายไปได้ยังไง เธอคือผู้เข้าแข่งขันที่ไม่มีเสียงในตอนนั้นใช่ไหมนะ ดูเหมือนว่าจะเรียกว่าอยู่ฉี ใช่ใช่อยู่ฉีก็คือเธอ หูหนวกเหรอ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไง ในวันรอบชิงชนะเลิศนะ ฉันเกือบจะมาสาย แล้วฉันจะเอาเวลาที่ไหน ไปวางยาเธอล่ะ ฮะ อะไรนะ ใช่แล้ว วันนั้นน่ะ คุณไปมาถึงวินาทีสุดท้าย เนื่องจากมีเวลาจำกัด เธอขึ้นเวทีโดยไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยซ้ำ ใช่แล้ว ฉันก็เห็นด้วย วันนั้นน่ะ เธอขึ้นเวทีทั้งที่ใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย ยังไงซะ แต่ฉันมีหลักฐาน จะมีรูปแท็กของเธอตอนที่เธอวางยาฉัน นี่คือภาพ นี่คือภาพที่มีภาพของเธอ ตอนวางยาฉัน ในนั้นน่ะ ภาพดูไม่เหมือนคุณไปเลยนะ ฉันน่ะมีพยานอยู่ เธอเป็นคนบอกฉันทางโทรศัพท์ เธอทำไมถึงโทรเบอร์ไม่ได้ เมื่อวานฉันยังติดต่อได้อยู่เลยอะ ฉันขอดูเบอร์โทรนั้นหน่อยได้ไหม <laughs> เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ เธอคิดว่า ฉันจะหาเธอไม่เจอเหรอ?